ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้คงเป็นการกล่าวถึง พุทธุทานคาถา คือคาถาที่เป็นพุทธอุทาน ตอนที่ทรงปรารภคำถามของพราหมณ์หงกชาติ ที่มากราบทูลถามว่า บุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ ก็แลธรรมเหล่าใดทำบุคคลให้เป็นพราหมณ์ ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ในรูปของการปฏิรูปคำว่าพราหมณ์ ในความหมายของคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย ความว่าบุคคลใดมีบาปธรรมอันลอยเสียแล้วคือ ละกิเลสละกรรมได้หมดแล้ว ภายในจิตใจจึงมีความบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสเป็นตัวกระตุ้นให้ไปขู่คนอื่นด้วยคำหยาบ ก็ไม่มีกิเลสดุจน้ำฝาดมีตนสำรวมแล้วถึงที่สุดแห่งเวท มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ก็มาถึงประเด็นของพรหมจรรย์ที่อยู่จบแล้ว แต่ได้ยกตัวอย่างพรหมจรรย์ ในชีวิตของสามัญชนทั่วไป ก็เป็นการพูดเรื่องทานพูดเรื่องไวยาวัจจมัย คือการช่วยเหลือขวนขวายกันในทางที่ชอบที่ควรแล้วก็ศีล การสำรวมระวังรักษากายวาจาให้เรียบร้อยไม่มีโทษ แล้วก็ สทาและสันโดษ คือเป็นผู้ชายก็ยินดีในปัญญาของตนเอง และปฏิวัติ คือ ปัญญาก็ยินดีเฉพาะสามีของตนเอง แต่วันนั้นก็คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่มีสมบูรณ์ภายในจิตใจของพระอรหันต์พระทัยของพระพุทธเจ้า แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นมรรคนะฮะคือหลักการดำเนินชีวิตของ บุคคลหรือคนดีทั้งหลายในโลก โดยเนื้อหาสาระเราจะเห็นว่าก็ไม่จำเป็นจะต้องนับถือพุทธศาสนาเสมอไป เพราะการช่วยเหลือกันด้วยการ มีความสุจริตใจระหว่างสามีภรรยาเนี่ย โดยการอยู่ในระเบียบวินัยตลอดถึงการแสดงความมีน้ำใจโอบอ้อมอารีกัน มันเป็นธรรมะปฏิบัติที่เป็นสากล ซึ่งก็แสดงเห็นว่า คุณธรรมเหล่านี้แสดงเกณฑ์สูงสุดเอาไว้ ในขณะเดียวกันคนทั่วๆไปก็ โดยเสด็จรอยอยู่บนบาทของพระพุทธเจ้าได้ ประเด็นต่อไปเป็นการพิสูจน์ทดสอบ ถึงความบริสุทธิ์ ที่มีอยู่ภายในพระทัยของพระพุทธเจ้า ว่าปราศจากอาสวะกิเลสอย่างแท้จริง คือบทพิสูจน์ทดสอบเนี่ยบางที ถ้าเราไม่เจอบทพิสูจน์ทดสอบเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เช่นยกตัวอย่างเราอาจจะรักษาศีล แล้วก็มีปัญหา ในด้านเรื่องการเงินอยู่ พอดีก็พบเงินเขา วางลืมไว้ จำนวนมากซึ่งถ้าเราหยิบไปเนี่ยมันแก้ปัญหาตรงนั้นได้ มันเกิดการต่อสู้กันระหว่างศีลกับเงิน ว่าจะเอาอะไร คือถ้าจะเอาศีลไว้ก็ต้องไม่เอาเงิน ถ้าเงินก็ต้องทิ้งศีล ตรงนี้จะต้องอาศัยพลังปัญญาพลังสติ ในการระลึกรู้ในการคิดพินิจพิจารณา เป็นการมองระยะสั้นๆไม่ได้ก็ต้องมองในช่วงยาวๆ เพราะถ้าเราขืนหยิบไป ในช่วงใดก็ตามนะเราก็กลายเป็นอย่างน้อยก็ยักยอกทรัพย์ลักทรัพย์ และปัญหามันจะติดตามมาอีกมาก จนถึงละเมิดศีลข้ออทินนาทานแล้วก็เป็นบาปกรรมที่จะต้องชดใช้ วันแทนที่จะเป็นการแก้ปัญหามันก็กลายเป็นการสร้างปัญหา ก็หลายวันมาแล้วได้ไปบรรยายพรมที่ต่างจังหวัด แล้วก็เปิดโอกาสให้ ผู้ฟังซึ่งเป็นนักศึกษา ก็เธอถามปัญหาแต่ถามมาเยอะ แต่มีบางปัญหาเราเห็นได้ชัดเจนว่า ในการต่อสู้กันระหว่างจิตสำนึกหรือมโนธรรมสำนึกกับ ความเห็นแก่ตัวหรือว่า อาจจะพูดว่าความมักง่ายของคนก็ได้ มันก็มีทั้งฝ่ายชนะความชั่วแล้วก็พ่ายแพ้ต่อความชั่ว แต่ความคิดที่น่ากลัวก็คือ เรื่องบางเรื่องไม่น่าจะ พลั้งพลาดไปขนาดนั้น ก็มีคำถามถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ไปเป็นหนี้เป็นสินในเรื่องอะไรก็ไม่ได้บอกไว้หรอก และสุดก็หาทางออกให้แก่ตัวเองไม่ได้ก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่หรือบอกญาติผู้ใหญ่ ก็ปรึกษากันในหมู่เพื่อนฝูงจะหยิบยืมใครก็ไม่มีใครมีเงินมากพอที่จะหยิบยืม ในสุดก็แนะนำให้มีการขายตัว เพื่อหาเงิน มาใช้หนี้เขา เป็นความคิดที่น่ากลัวน่าสะดุ้งนะฮะตกใจเลยพออ่านเนี่ยตายแล้ว มันไปกันใหญ่ แต่นี่คือแสดงอะไรฮะแสดงให้เห็นว่าภายในใจมนุษย์มันเป็นอย่างนั้นเอง มันจะมีการต่อสู้กันอยู่ระหว่างอำนาจฝ่ายต่ำกับอำนาจฝ่ายสูงหรือว่าธรรมะกับอธรรม มันก็ชักเย่อกันอยู่ภายในใจเราเนี่ย เพราะพรหมจรรย์ในแนวนี้ที่จริงแล้วมันควบคุมได้ระดับอาการทางกายทางวาจา จิตใจอาจจะยังไม่เข้มแข็งพอก็ได้ เพราะเราจึงพบการละเมิดบทบัญญัติของศีลระดับต่างๆซึ่งก็มีทั่วไปไม่ได้เจาะจงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง คือการใจจืดใจดำเวลามีเรื่องที่ควรแก่การช่วยเหลือกัน คนบางพวกก็ใจจืดใจดำไม่ยอมช่วยเหลือ หรือการสำรวมอาการทางกายทางวาจา แต่บางครั้งเนี่ยอย่างในกรณีที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยแม้เราจะไม่สมาทานศีลมาเนี่ย คือถ้าจิตสำนึกเราดีพอเนี่ยเราไม่เอา มันเป็นการแก้ปัญหาที่สร้างปัญหาและปัญหาที่สร้างขึ้นมามากกว่าปัญหาที่เราแก้ ว่าสมมติว่าเราเป็นหนี้เป็นสินเขาเนี่ย เราก็ต้องใช้ความพยายามชดใช้ผ่อนผันกันไป แล้วก็เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนเฉพาะชาตินี้ แต่ถ้าหากว่า เราเกิดไปละเมิดศีลขึ้นมาจนเป็นอทินนาทาน มันอาจจะแก้ปัญหาระยะสั้นในชาตินี้ได้ แต่ก็มีปัญหาบาปกรรมที่จะต้องชดใช้ในชาติภพต่อไป มันคำสอนในพระพุทธศาสนาจึงสอนถึงประโยชน์3ช่วงอยู่เสมอนะฮะคือหมายความว่า เวลาพูดถึงเรื่องอะไรก็ตามก็จะให้คนมองเห็นเรื่องปัจจุบันเรื่องต่อไปแล้วก็ต่อไป เพราะกรรมที่เราทำลงไปไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามมันมีลักษณะเหมือนเงาที่ติดตามเราไปทุกหนทุกแห่ง ท่านบอกว่า อดีตกรรมนั้นติดตามคนไปเป็นแสนโกฏิกัปแห่งปีคือสัตว์ใดที่ยังไม่ให้ผลเนี่ยเราก็ต้องชดใช้แต่ว่าเจอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ปัจจุบันกรรมที่เราสร้างขึ้นก็มีลักษณะเช่นเหมือนกันมันก็กลายเป็นสมบัติติดใจของเราไป แล้วก็ผ่านภพชาติไป เพราะความคิดแนวพรหมจรรย์จึงไม่ใช่อยู่เฉพาะจุดใดจุดหนึ่ง แต่ก็มองไปตามโครงสร้างของศีลสมาธิปัญญาหรือมองโครงสร้างของประโยชน์ทั้ง3ระดับ คือดับ ชาตินี้ชาติหน้าแล้วก็ชาติต่อๆไป คราวนี้เพิ่งสังเกตอานิสงส์ของศีล ซึ่งก็คุ้นๆกันอยู่โดยทั่วไป ที่ท่านบอกไว้ในตอนท้ายของศีลเมื่อสีเลนะสุคติงยันติ บุคคลจะบังเกิดในสุคติได้ก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทาบุคคลจะสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติได้ก็เพราะศีลสีเลนะนิพพุติงยันติ จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะงั้นก็จงชำระศีลของตนให้หมดจด ก็หมายความว่าแม้ในความเป็นศีลเองเนี่ย ศีลเป็นบาท เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ ถ้าคนปฏิบัติประณีตขึ้นไปมันก็กลายเป็นธรรมะมันก็กลายเป็นกรรมฐานสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานไปในที่สุด มันจึงเอื้อประโยชน์ทั้งสามระดับคือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติ ทีนี้ท่านที่อยู่จบพรหมจรรย์จริงๆยกตัวอย่างว่าเอาเฉพาะระดับศีลนะฮะ ก็เรียกว่าจิตมันไม่กำเริบ ลองดูตัวอย่างง่ายๆเช่นศีลข้อที่3นะกาเมสุมิจฉาจารเอากาเมสุมิจฉาจารก็ได้ คือถ้าคนที่มีสทารสันโดษจริงๆคือยินดีด้วยปัญญาของตนเองจริงๆหรือภักดีต่อสามีตัวเองจริงๆมันจะเกิดความรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นไปในจิตเขาเรียกว่ากามสังวร คือสำรวมระวังในเรื่องทางเพศ คือจะไม่รู้สึกในทางเพศต่อชายอื่น หรือไม่รู้สึกในทางเพศต่อหญิงอื่น ที่สำนวนอย่างหนึ่งที่ชาวบ้านก็ใช้คมนะฮะใช้ได้คม ว่าเป็นชู้ทางใจ คือไม่มีแม้แต่ชู้ทางใจ เพราะอะไรเพราะว่าในการรักษาศีลเนี่ยที่จริงมันจะมีอยู่สี่จังหวะสี่ช่วง อย่างในศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารเนี่ย คือหนึ่งไม่ ละเมิดในทางประเวณี คือคู่ครองของคนอื่นด้วยตัวเอง สองไม่ยกย่องส่งเสริมสนับสนุนให้คนอื่นทำอย่างนั้น แล้วก็สามเนี่ยไม่ชื่นชมยินดีต่อคนที่มีพฤติกรรมในลักษณะนั้น ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีปัญหา เพราะในวรรณคดีของเราที่เราชื่นชมกันพระเอกในวรรณคดีของเราเนี่ย ก็ยกเว้น ขุนช้างขุนแผนนะที่แย่งเมียกันเนี่ย คนอื่นมันมีปัญญาเกินหนึ่งเท่านั้นแหละ อย่างพระไพมณีก็เกินหนึ่ง แล้วก็ ในทั้งหลายนะฮะวรรณคดีของเราทั้งหลายนี่จะมีปัญญาเกินหนึ่ง แล้วก็มีรามเกียรติ์อีกเรื่องหนึ่งซึ่งแย่งผู้หญิงกัน ระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม มันก็แสดงให้เห็นว่าเราอ่านและเราชื่นชม วรรณคดีเหล่านี้ก็สืบต่อมาได้ยกย่องเรื่องวีรกรรมของคนเหล่านั้น แต่ในแง่ของธรรมะแล้วก็ถือว่า จิตใจยังกำหนัดเพลิดเพลินในกามคุณคือยังยินดีในกามคุณไม่สำรวมระวัง จนถึงจุดหนึ่งคือสงบความคิดที่เกี่ยวกับกามวิตกคือเหนียวนึกตึกนึกด้วยอำนาจของกามราคะ มีความสำรวมระวังในทางกามเรื่องใหญ่นะฮะ ก็ทำได้สี่ระดับ ไม่เป็นความประณีตขึ้นไปในภายในจิตใจ ตรงนี้เวลาทรงอธิบายกุศลกรรมบท10เนี่ยจะทรงอธิบายเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไป แล้วขั้นสุดท้ายจะเข้าถึงจิตที่สงบเย็น ในแต่ละระดับ ทีนี้เมื่อมีความสงบเย็นในระดับใดก็ตาม ท่านก็บอกว่าอย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนั้นไม่มีกิเลสเครื่องฟูขึ้นในอารมณ์ไหนๆในโลก หมายความจะมีการยั่วยุจะมีการยั่วยวนจะมีการข่มขู่สารพัดที่จะทำก็ตามแต่ก็จะทำนะฮะก็ทำยังไงเมื่อเรื่องของเขา แต่ท่านเหล่านี้จะไม่หวั่นไหว ที่ทรงอุปมาว่าเหมือนภูเขาศิลาแท่งทึบซึ่งไม่หวั่นไหวด้วยลมซึ่งพัดมาจากทิศทั้งสี่ เพราะฉะนั้นจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นตาทิโนคือคงที่ หลังจาก หมดกิเลสจากพระทัยแล้วเนี่ยหรือหมดกิเลสจากจิตใจแล้วของพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ต่อแต่นั้นจะไปเจออารมณ์สวยงามยังไงน่ากลัวยังไง น่าขัดเคืองยังไงก็ตาม จะไม่มีความกำหนัดจะไม่มีความขัดเคืองจะไม่มีความลุ่มหลงจะไม่มีความมัวเมา เพราะเราจึงพบเหตุการณ์ในระยะหลังนี้ เราพบว่ามีคนเอาลูกสาวสวยๆมามอบถวายพระพุทธเจ้าบ้าง ธิดามานางตัณหาราคารตีมายั่วยวนบ้างนะซึ่งจะกล่าวในโอกาสต่อไปเนี่ย แต่พระทัยของพระองค์นั้นไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์เหล่านั้น คือบางทีท่านอุปมาสภาพจิตของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายว่าเหมือนกับ ใบบัวเนี่ยมันเกิดเจริญเติบโตอยู่ในน้ำจริง แต่แกก็ยกยอด ยกตัวเองขึ้นมาได้ แล้วน้ำก็ซึมเข้าไปในกลีบบัวใบบัวไม่ได้ พระอรหันต์ทั้งหลายที่จริงก็คือสามัญชนมาก่อนนะ แต่เมื่อปฏิบัติพัฒนาจิตใจไปถึงจุดหนึ่ง ท่านก็อยู่ท่ามกลางอารมณ์ที่มันวุ่นวายนั่นแหละ เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้เต้นไปตามจังหวะความวุ่นวายเหล่านั้น ซึ่งข้อนี้บางครั้งบางคราวเนี่ยมนุษย์มันมีอารมณ์วิกฤต ที่มีข่าวเมื่อหลายปีมาแล้วที่นิวยอร์กไฟดับนะฮะแล้วก็มีคราวหนึ่งที่ไหนที่เท็กซัสหรือที่ไหน รถบรรทุกเงินมันตกถนน เงินก็กระจายลงมาเต็มมันมีคนนี่เป็นโจรไปทันทีเลย ฉกชิงกันหยิบฉวยกันแล้วก็วิ่งหนีกัน หลายปีมาแล้ว น้องสะใภ้กันแต่มาเขามาเล่าให้ฟัง คือเขามาตรงนั้นพอดี รถบรรทุกหมู ธนบุรีปากท่อนะฮะรถบรรทุกหมู แต่มันเกิด ตกถนนนะ ไอ้หมูที่ผ่าเป็นซีกอ่ะ ก็ตัวนึงผ่าเป็นสองซีกเนี่ย มันก็ตกลงระเนระนาดไปหมดเลย บอกว่ารถติดเป็นแถวแล้วมันจดมันหยุดปั๊บแล้วมันก็หยิบใส่ท้ายรถอัดจะแน่นรถเบนซ์ยังเอานะ เด็กเฝ้ารถอยู่คนเดียวตะโกนขอร้องไม่ฟัง เราก็นึกว่า มนุษย์เราเนี่ยพอถึงส่วนหนึ่งมันมีสิ่งยั่วยวนขึ้นมาเนี่ย ไม่ค่อยคิดอะไรฮะ แล้วถ้าใครไปจับภาพถ่ายเอาไว้เนี่ยคงน่าดูนะ คือนั้นเวลาความโลภมันเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้สติมันจะหายไป แทนที่จะเกิดเมตตากรุณาอย่างนั้นในสถานการณ์อย่างนั้นมันควรจะเกิดเมตตากรุณาแล้วนะ ไม่ควรจะไปซ้ำเติมเขาแล้ว แล้วก็คนบรรทุกรถบรรทุกทั้งคนขับทั้งคนเด็กรถนะมันไม่ใช่เจ้าของ เจ้าของก็คือบริษัทห้างร้านของเขา แต่พฤติกรรมเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ก็ถามว่าเกิดที่อื่นไหมก็อย่างคนที่แย่งเงินเหรียญกันที่ เท็กซัสหรือว่าแย่ง ไฟดับที่นิวยอร์ก หลายปีมาแล้วที่มีข่าวว่า คือทุกคนกลายเป็นโจรไปทันที ความเป็นพลเมืองดีมันหายไปเพราะว่าการกระทำของคนอื่นมันไปยั่วยุ ให้อยากได้อย่างนั้นบ้างอยากมีอย่างนั้นบ้างอยากเป็นอย่างนั้นบ้างเห็นเพื่อนเอาก็เอาด้วย นะก็เรียกเฮโลสลาพากันไปตามลำดับเนี่ย แต่ถ้าคนซึ่งมีจิตสำนึกสูงอยู่ตรงนั้นด้วย ท่านอาจจะห้ามปรามท่านอาจจะขอร้องท่านอาจจะชี้แนะนะฮะแต่ถ้าทำไม่ได้ท่านก็วางเฉย อาจจะโทรศัพท์ไปบอกกล่าวชี้แจงตำรวจ แล้วตัวเองก็เข้าไปช่วยรถของราชการตรงนั้น แต่ปัญหาว่าคนจะทำได้เท่าไหร่ ประเด็นสำคัญจึงอยู่ที่ว่าเวลากระทบอารมณ์ในใจมันเป็นยังไง มันเหมือนกับเราสมาทานศีลไม่ดื่มสุราแต่ไม่มีสุราให้ดื่มเนี่ย มันต้องเอาสุรามาวางไว้ด้วย แล้วเราไม่ดื่ม แล้วก็ถ้าต้องการทดสอบตัวเองก็อาจจะนั่งอยู่ท่ามกลางกลิ่นสุรานั่นแหละ สุราก็อยู่ในแก้วปืนก็ยื่นให้ แต่เราไม่ดื่ม คือดัดสันดานตัวเองจะให้อดกลั้นอดทนต่ออารมณ์เหล่านั้นได้ เราก็ หนักแน่นมั่นคงได้ระดับหนึ่งนะ ก็ทำนองคล้ายๆคนเลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มเหล้าเลิกเล่นการพนันอะไรต่ออะไรเนี่ย เวลามีการเชิญชวนชักชวนให้ไปทำอย่างนั้นก็ไม่ทำ แสดงว่าก็คงที่ได้ระดับหนึ่ง แต่การหลุดพ้นในแนวนี้หรือการคงที่ได้ในแนวนี้มันไม่ถาวรไม่ยั่งยืน บางครั้งบางคราวสถานการณ์บีบคั้นหรือยั่วยวนแรงขึ้น เราอาจจะรักษาความดีตรงนั้นไว้ไม่ได้ก็ได้ แต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนั้น พระทัยของท่านเนี่ยเหมือนกับอะไรถ้าเราอุปมาเหมือนกับ แมลงวันมันหยอดไข่นะเราลองสังเกตดูแมลงวันหยอดไข่เนี่ย คือถ้าแกหยอดตรงบนปลาบนเนื้อเนี่ยมันต้องมีไข่ขางมันเป็นหนอนแล้วก็เน่าได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกแห่งที่แมลงวันหยอดไข่ลงไปจะต้องเน่าจะต้องเป็นไข่ขางจะต้องเป็นหนอน ปัญหาว่าเขามีเชื้อหรือเปล่าเช่นหยอดในกระจกหยอดในกระเบื้องหยอดในกระดานอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีเชื้อเน่าอยู่ ก็ไม่มีโอกาสที่จะกลายไปเป็นหนอนได้ จิตใจของพระอรหันต์ที่ท่านเรียกว่าไม่มีกิเลส เครื่องฟูขึ้น ในอารมณ์ไหนๆในโลก ก็เรียกว่าไม่แสดงอาการขึ้นขึ้นลงลง ไม่ว่าจะประสบความสุขหรือความทุกข์ก็ตาม ว่าที่จริงถ้าเรามองการเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรียบร้อยไม่มีอุปสรรคอะไรแล้ว มันมีอุปสรรคมหาศาลเลยนะ ถ้าศึกษาในวินัยแล้วจะชัดเจนมากเลย ว่าพระพุทธเจ้าพระสงฆ์พระอรหันต์ทั้งหลายหรือแม้แต่พระสามัญชนเนี่ยถูกเบียดเบียนถูกประทุษร้ายเกี่ยวกับคนนอกศาสนานี่สารพัดเลย ก็ทำทุกวิธีทุกรูปแบบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า ใช้คนของเราเป็นเครื่องมือในการทำลายคนของเราเอง เช่นสร้างข่าวให้เกิดความแตกแยกให้เกิดความสับสน แล้วก็คนของเราก็เกิดไปเชื่อข่าวตรงนั้นเข้า ก็ไป โจทย์ไปท้วงไปขับไล่ คน ของเราอะฮะที่เขาเห็นว่า คนเหล่านี้ถ้าอยู่แล้วเนี่ยกำลังของศาสนาจะได้ ศาสนาจะได้กำลัง เพราะเราจึงได้มีข่าวมีเรื่องนะ <laughs> จะมีข่าวว่าเกิดจริง นะเช่นส่งนางจิญจมนวิกาไปยั่วยวนพระพุทธเจ้าเนี่ย เดี๋ยวขจัดตัวแม่ทัพเลยนะ หรือว่าฆ่านางสุนทรีปริพาจิกาไปหมกไว้หลังพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า หรือการที่จ้างคนตั้งโจรตั้ง500นะฮะมาฆ่าพระองคุลิมาพระโมคคัลลานะเนี่ย เห็นไหมว่า เขามองเห็นว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นกำลังสำคัญ แต่กว่าตัดพระพาหาของพระพุทธเจ้าเสียสักข้างหนึ่งเนี่ยศาสนาก็จะทรุดลงไป แต่ว่าชาวพุทธยุคนั้นจิตใจก็เข้มแข็งก็แยกเป็นนะ ก็แยกว่าอะไรเป็นอะไร แล้วสมมติว่าพระบางทีก็ผิดจริงผิดจริงก็สึกไป แต่ว่ามันไม่กระทบกระเทือนต่อหลักการของศาสนา คนที่ก็ศรัทธาเลื่อมใสในศาสนาอยู่ก็ศรัทธาเลื่อมใส เพราะเป็นเรื่องที่เขาต้องรับผิดชอบในกรรมของเขา คือศาสนาเป็นผู้ชี้บอกนะศาสนาไม่ใช่เรื่องกลุ่มผลประโยชน์แต่ศาสนาเป็นผู้นำทางในชีวิตแต่ละคนรับผิดชอบในกรรมของตนเอง แล้วก็มีกรรมเป็นของตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างที่เราสวดสาธยายกัน นั่นก็แสดงเห็นว่าจิตใจของท่านก็ไม่ฟูไม่แฟบ ระดับหนึ่งนะฮะ แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยฟ้าถล่มดินทลายอะไรก็ไม่ฟูไม่แฟบอย่างพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย ก็เหมือนกันหรือพระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเนี่ยท่านไม่ฟูไม่แฟบหรอก ท่านแยกอะไรได้ชัดเจน ไม่ใช่เป็นแนวที่จะเอา ความผิดจากคนหนึ่งไปโยนให้คนหนึ่ง ก็ทำให้แปดเปื้อนกันหมด แล้วก็ คนเหล่านั้นเองก็เถอะ ท่านก็ทำเท่าที่ทำ ก็ไม่กลับเนื้อกลับตัวก็เป็นกรรมของเขาเอง คือไม่ใช่ไปย้ำทำย้ำพูดย้ำคิดออกข่าวแล้วออกข่าวอีกซ้ำๆซากๆเป็นเดือนๆนะภาพเดียวออกมาเป็นเดือนๆเนี่ย ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นว่า ไม่ได้มีเจตนาอะไรดีต่อศาสนาแต่ว่าเจตนาที่จะแสวงหาประโยชน์ จากคนซึ่ง ชิงชังต่อศาสนาอยู่ แต่ผลสุดท้ายก็มันไม่เคยได้ประโยชน์อะไรนะ เพราะคนที่เสียประโยชน์แทนที่จะขีดวงเอาไว้ว่าให้เสียเท่านั้นมันไม่ยอมเสีย ก็ลากกันไปให้เสียไปเรื่อยๆ วันจิตใจตรงนี้ก็จิตใจที่ฟูแฟบไปตามอารมณ์ตรงนั้น แล้วก็ความหมายที่สมบูรณ์ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นพราหมณ์เป็นพราหมณ์โดยธรรมนะฮะไม่ใช่เป็นพราหมณ์ ไม่ใช่เป็นพราหมณ์โดยกำเนิดอย่างที่ พราหมณ์เขาประสงค์ ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี